ก็สวัสดีน้องๆนะครับ อย่างที่เราบอกนะครับว่าวันนี้นะครับพี่จะมาไลฟ์เกี่ยวกับปฏิทินและการเตรียมตัวสอบในระบบ TCAS 63 นะครับ เราจะเตรียมรับมือกับระบบ TCAS 63 ยังไงนะครับ เรามาดูก่อนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยนะครับสำหรับคนที่จะไม่ได้ใช้รอบที่ 1 อย่างเดียวเนอะก็คือตั้งแต่รอบที่ 3 รอบที่ 4 เนี่ยก็จะต้องมีการสมัครสอบนะครับ สอบอะไรบ้างสอบ GAT PAT กับวิชาสามัญนะครับ ปฏิทินในการสมัครสอบนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 25 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ จนถึง 9 ธันวานะครับ เราจะสมัครสอบ GAT PAT แล้วก็ 5 ธันวานะครับ ถึง 19 ธันวานะครับ เราก็จะสมัครสอบ 9 วิชาสามัญนะครับ ถัดไปนะครับ เราจะมาดู TCAS ทีละรอบนะครับ ว่าแต่ละรอบเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ หรือเราต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ เริ่มจาก TCAS รอบที่ 1 นะครับ รอบที่ 1 คืออะไรนะครับน้องๆ รอบที่ 1 คือ portfolio ถูกไหมครับ การยื่น portfolio เพราะฉะนั้นแล้วเราจะยื่นได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ยื่นได้ตั้งแต่2ถึง16 ธันวานี้แล้วนะครับ2ถึง16 ธันวานี้ แล้วก็ทุกมหาลัยนะครับ จะประกาศผลพร้อมกันในวันที่ 28 มกราคมปีหน้านะครับ เสร็จแล้วพอเขาประกาศผลวันที่ 28 มกราคมนะครับ น้องจะต้องยืนยันสิทธิ์นะครับ TCAS รอบที่1นะครับ จะต้องยืนยันสิทธิ์หมายความว่าต่อให้เขาประกาศผลแล้วมีชื่อน้องนะครับ แต่วันที่ 30 กับ 31 น้องลืมกดยืนยันสิทธิ์ น้องจะได้เข้าเรียนในคณะนี้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ น้องจะต้องกดยืนยันสิทธิ์ด้วยนะครับ มิฉะนั้นจะถือว่าน้องสละสิทธิ์โดยปริยายเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดบางคนนะครับ ถ้าเกิดบางคนเนี่ยยืนยันสิทธิ์ไปแล้วนะครับ ยืนยันสิทธิ์ไปแล้ว เกิดแบบอยากจะเปลี่ยนใจไปรอบ 3 รอบ 4 อะไรก็แล้ว แต่อยากจะไปสอบ รับตรงหรือว่า admission นะครับ ภายในวันที่ 3 และ 4 กุมภานะครับ 3 4 กุมภาคือถัดจาก ยืนยันสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยหมายความว่าฟังดีๆนะครับหมายว่าน้องกดยืนยันสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยถ้าน้องเปลี่ยนใจน้องสามารถกดสละสิทธิ์ได้นะครับก็คือภายในวันที่ 3 กับ 4 กุมภาหลังจากนี้ไปแล้วถ้าหลังจากวันที่ 4 ไปแล้วน้องไม่กดสละสิทธิ์นั่นหมายถึงว่าน้องยืนยันสิทธิ์ก็คือน้องได้เรียนแล้วไม่มีสิทธิ์จะเลือกรอบอื่นแล้วนะครับ ย้ำอีกทีนะสำหรับคนที่กดยืนยันสิทธิ์ในรอบที่1นะรอบ2รอบ3รอบ4รอบ5เนี่ยน้องไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วนะครับก็คือระบบมันจะถูกตัดออกจากระบบกลางไปเลยก็คือน้องได้เรียนใน TCAS รอบที่1เลยคณะที่น้องได้นะครับ ทีนี้ครับสิ่งที่น้องต้องระวังก็คือ TCAS 63เนี่ยมันสละสิทธิ์ได้รอบเดียวครับ ย้ำอีกทีนะมันสละสิทธิ์ได้รอบเดียวเท่านั้นนะครับในบรรดา5รอบเนี่ยน้องจะสละสิทธิ์ครั้งไหนก็ได้ครับแต่น้องสละสิทธิ์ได้แค่1ครั้ง นั่นหมายความว่าถ้าเกิดน้องเลือกที่จะสละสิทธิ์ ครั้งนี้นะครับหมายว่ารอบ2รอบ3รอบ4เนี่ยถ้าน้องได้คณะไหนเนี่ยน้องต้องเรียนเลยเพราะว่าน้องไม่มีสิทธิ์สละสิทธิ์แล้ว นะครับ ถัดมาครับแน่นอนถ้าเกิดใครเกิดได้รอบ portfolio แล้วก็พอใจกับคณะที่ตัวเองได้ก็สบายเลยนะครับตั้งแต่พูดง่ายๆคือตั้งแต่สิ้นเดือนมกราจนถึงเปิดเทอมหน้านู่นบางมหาลัยเปิดมิถุนาบางมหาลัยเปิดสิงหาน้องจะมีเวลาแบบว่างชิลๆยาวๆเลยนะครับประมาณ 5-7 เดือน ใครที่ได้รอบหนึ่งไปแล้วก็จะแบบสบายมากนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่จะสอบรอบ3รอบ4นะครับ ก็จะมีปฏิทินการสอบซึ่งปฏิทินการสอบเนี่ย เราดูจาก สิ่งที่ขึ้นอยู่บนสไลด์นะครับเราจะเห็นได้ว่าการสอบเนี่ยมันสอบติดติดกันเลยนะครับมันสอบติดติดกันเลยทุกอาทิตย์เริ่มจากสัปดาห์ที่1นะครับพี่ขอเรียกมันว่าสัปดาห์ที่1เนอะก็คือตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันอังคารเนอะ22ถึง25 กุมภาเนี่ย จะมีการสอบ GAT PAT ซึ่ง PAT ก็จะแบ่งออกเป็นตั้งแต่ PAT 1 PAT 2 PAT 3 PAT 4 PAT 5อะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่า เราสมัครสอบอันไหนนะครับก็จะสอบประมาณ4วันติดกันนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่2ครับ ไม่ได้พักนะครับเสาร์อาทิตย์มาต่อเลยกับ29กุมภาถึง1มีนานะครับสอบอะไรต่อสอบ O-NET นะครับ O-NET มีกี่วิชา O-NET วิชาหลักเนี่ยจะมี5วิชาครับแล้วก็มีสอบ O-NET ที่โรงเรียนอาจจะก่อนหน้านั้นอีก4วิชาเนอะ แต่หลักๆเนี่ยจะมี5วิชานะครับ5วิชาประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยไทยสังคมอังกฤษนะครับคณิตแล้วก็วิทย์นะครับ วิทย์นี่คือรวมๆนะครับ ถัดไปครับสำหรับคนที่จะสมัคร คณะเกี่ยวกับทางแพทย์เนอะ สัปดาห์ที่3วันเสาร์ที่7เนอะก็ต้องสอบความถนัดเฉพาะทางแพทย์ด้วยนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่4นะครับ เสาร์อาทิตย์ 14-15 มีนา ก็ต้องสอบวิชาสามัญด้วยซึ่งวิชาสามัญเนี่ยปกติเขาเรียก9วิชาสามัญแต่โดยปกติแล้ว1คนนะครับสอบได้มากสุดเนี่ยก็จะสอบประมาณ7วิชานะครับ ก็คือจะมีทั้งสายวิทย์สายศิลป์มันจะมีบางวิชาที่เป็นสายวิทย์สายศิลป์เนอะ ทีนี้ครับพอน้องสอบติดๆกันไปหมดแล้วนะครับ พี่ขอเรียกมันว่าไอ้4สัปดาห์นี้เป็น4สัปดาห์แห่งความหฤโหดเพราะว่าอะไรคือน้องไม่มีโอกาสได้พักครับ1ก็คือไม่ได้พัก2ก็คือป่วยก็ไม่ได้ ถ้าป่วยวันใดวันหนึ่งนี่คือจบเลยถูกไหมครับไม่ได้สอบ GAT PAT ไม่ได้สอบวิชาสามัญเนี่ยน้องก็ไม่สามารถเอาไปใช้ในรอบ3รอบ4ได้นะครับ ทีนี้ครับก่อนหน้านั้นนะครับพอน้อง ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะมี TCAS รอบที่2ครับที่เรียกว่าโควต้าของแต่ละมหาลัยนะครับ ช่วงโควต้าของแต่ละมหาลัยช่วงที่สมัครสอบเนี่ยมันจะอยู่ระหว่าง6กุมภาถึง23มีนานะครับคือช่วงนี้ระหว่างที่น้องสอบ GAT PAT กับสอบ วิชาสามัญไปด้วยเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากจะเข้าโควต้าของแต่ละมหาลัยซึ่งมหาลัยแต่ละมหาลัยเนี่ยก็จะมีข้อสอบส่วนกลางของเขาเองหรือบางมหาลัยเนี่ยก็อาจจะมีเงื่อนไขแค่ว่าขอแค่มาสอบสัมภาษณ์ ก็สามารถเข้าได้ก็แต่ว่าคำว่าโควต้าเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาจะกำหนดหลักเกณฑ์นะครับว่า จะเข้าได้ยังไงยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นพื้นที่เช่นมหาลัยทางภาคอีสานเนี่ยก็อาจจะรับโรงเรียนเฉพาะโรงเรียนทางภาคอีสานที่จบมานะครับ6กุมภาพันธ์ถึง23มีนาสมัครสอบถูกไหมครับเขาประกาศผลเมื่อวันที่22เมษายนนะครับประกาศผลรอบที่2จำไว้ก่อนเนาะ22เมษายนประกาศผลรอบที่2เสร็จแล้ว22 23เนี่ยน้องต้องยืนยันสิทธิ์เลยวันที่ประกาศผลปุ๊บเขาไม่ให้เวลาน้องตัดสินใจมากมายนะครับยืนยันสิทธิ์เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครเกิดยืนยันไปแล้วเหมือนเดิมเนาะอยากจะเปลี่ยนใจสละสิทธิ์นะครับ ก็สามารถสละสิทธิ์ได้ในอีก2วันต่อมาก็คือ24 25จะสังเกตได้ว่าในรอบที่2เนี่ยเขาค่อนข้างกระชับเนอะคือหมายว่าให้น้องตัดสินใจเลยว่าประกาศผลถ้าน้องไม่กดยืนยันนะครับวันที่ต้องจดในตารางนะใครไปสอบโควต้าที่ไหนนะครับถ้าน้องไม่กดยืนยันนั่นหมายความว่าน้องสละสิทธิ์โดยปริยายนะครับ การไม่กดยืนยันสิทธิ์เนี่ยก็คือน้องไม่ได้เรียนนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง24 25สละสิทธิ์นะครับ พี่ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งการสละสิทธิ์นะครับทำได้แค่ครั้งเดียว ทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับถ้าน้องสละสิทธิ์ในรอบที่2ไปแล้วอันดับแรกถ้าสละสิทธิ์ในรอบแรกรอบนี้สละสิทธิ์ไม่ได้แล้วครับถ้าสละสิทธิ์รอบ portfolio ปุ๊บแล้วแถมโควต้ามาติดอีกนะครับน้องจะต้องเรียนใน ระบบโควต้าแน่นอนนะครับเพราะว่าสละสิทธิ์ได้แค่ครั้งเดียวใน5รอบนะครับ เสร็จแล้วก่อนหน้านั้นนะครับพี่ขอย้อนไปนิดนึงก่อนหน้าที่จะประกาศผลโควต้าของแต่ละมหาลัยสำหรับคนที่สอบเนอะ เขาก็จะประกาศผลไอ้ผลการสอบที่เราสอบไอ้4สัปดาห์หรือโหดไปเนี่ย นะครับติดกันเหมือนกันก็คือเริ่มตั้งแต่27มีนาเนี่ยประกาศผลโอเน็ต5วิชานะครับ1เมษาประกาศผล GAT PAT แล้วก็5เมษาเนี่ยประกาศผล7วิชาสามัญที่เราสอบไปนะ ทีนี้ประกาศผลเสร็จแล้วเราทำอะไรได้ครับในรอบที่3กับ4นะครับสิ่งที่เราสังเกตก็คืออะไรเขาประกาศผลวิชาต่างๆเนี่ยตั้งแต่27มีนาจนถึง5เมษาถูกไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยรอบที่3เนี่ยเราเรียกว่ารอบรับตรงร่วมกันของแต่ละมหาลัยนะครับจะเริ่มสมัครสอบตั้งแต่ 17 ถึง 27 เมษายน 63 นะ วิธีสมัครสอบเดี๋ยวนี้เขาสมัครสอบผ่านออนไลน์นะครับไม่ได้หมายความว่าน้องต้องไปยื่นเอกสาร ที่ไหนนะครับสมัครสอบผ่านออนไลน์ทั้งหมด เสร็จแล้วเนี่ย ประกาศผลเมื่อวันที่ 9 พฤษภานะครับประกาศผล 9 พฤษภา รอบนี้จะยังไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าประกาศผลเสร็จแล้วแล้วน้องเขาได้เข้าเรียนเลยนะครับ 9 พฤษภาเนี่ยประกาศผลเพื่ออะไรสำหรับผู้มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ 11 ถึง 15 พฤษภานะครับเรียกไปสอบสัมภาษณ์ซึ่งแล้วแต่คนนะครับในช่วง 11 ถึง 15 เนี่ยแล้วแต่มหาลัยแล้วแต่คนก็คือบางมหาลัยเนี่ยอาจจะสอบสัมภาษณ์หลายวัน คือในหนึ่งคณะเนี่ยน้องอาจจะไม่ได้ไปวันเดียวกันก็เป็นไปได้คืออยู่คณะเดียวกันแต่เขาอาจจะแบ่งสัมภาษณ์ก็เป็นไปได้ เสร็จแล้ว เราจะสังเกตในสไลด์ว่ามันไม่มียืนยันสิทธิ์อ่ะเพราะอะไรครับรอบ3กับรอบ4ปีนี้เนี่ยจะเป็นการยืนยันสิทธิ์โดยอัตโนมัติถ้าน้องสอบสัมภาษณ์ผ่าน นะครับ เป็นการยืนยันสิทธิ์โดยอัตโนมัตินั่นหมายความว่าถ้าน้องได้นะครับสอบสัมภาษณ์ไปแล้วเกิดอยากจะเปลี่ยนใจ คราวนี้ไม่ต้องกดยืนยันสิทธิ์แล้วนะยืนยันสิทธิ์ได้โดยอัตโนมัตินะครับ น้องจะต้องกดสละสิทธิ์ 18-19 พฤษภา แต่อย่าลืมนะถ้าเกิดใช้สิทธิ์สละสิทธิ์ไปแล้วเมื่อตอนรอบที่1กับรอบที่2รอบนี้น้องไม่สามารถสละสิทธิ์ได้นะครับหมายความว่าน้องจะถูกบังคับเรียนในคณะที่น้องได้ตั้งแต่รอบที่3ไปเลย แต่ถ้าเกิดน้องอยากเปลี่ยนใจแบบว่าไม่เอาดีกว่าสมมุติคณะที่ได้ในรอบที่3เนี่ยไม่ชอบนะครับอยากจะลองมาสมัครรอบที่4นะครับก็สามารถสละสิทธิ์ได้ในวันที่ 18-19 พฤษภานะครับ รอบที่4ครับรอบที่4เราเรียกว่า admission ครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงนะครับไอ้รอบที่3เนี่ยเราเลือกได้6อันดับนะครับลืมพูดเรื่องนี้ไปนะครับ รอบที่3เนี่ยรอบที่รับตรงร่วมกันเนี่ยเราเลือกได้6อันดับนะครับ แต่มันจะติดได้แค่อันดับเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าคำถามที่ถามว่าเราควรจะเรียงคะแนนไหมครับ จริงๆต้องควรถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เรียงคะแนนเนี่ยมันเท่ากับเสียอันดับไปฟรีๆเลยถูกไหมครับเราควรจะเรียงคะแนนอันดับสูงไปหาคะแนนที่ต่ำนะครับเราเลือกได้แค่อันดับเดียวเนาะ ทีนี้ครับสำหรับคนที่สอบ โครงการกสพทเนอะ มันมีเงื่อนไขอยู่ว่าการจะเลือกคณะที่เกี่ยวข้องกับกสพทคือสายวิทย์สุขภาพทั้งหลายแหล่แพทย์เอ่ยทันตะเภสัชอย่างเงี้ยนะครับมันมีเงื่อนไขของกสพทอยู่2อย่างนะครับที่น้อง ถึงจะเลือกได้1ก็คือจำได้ไหมตอนนั้นเราสอบ O-NET ไปใช่ไหมครับเราสอบ O-NET ไปแล้วประกาศผล O-NET เมื่อไหร่ ประกาศผล O-NET ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ ประกาศผล O-NET ตั้งแต่27 มีนานะครับเขาบอกไว้ว่า O-NET 5 วิชาหลักนะครับประกอบไปด้วยไทยสังคมอังกฤษคณิตวิทย์ จะต้องได้รวมกันเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า หมายความว่ายังไงฟังดีๆนะครับมันมี5วิชาถูกไหมครับแต่ละวิชาต้องได้ไม่ต่ำกว่า60คะแนน รวมกันก็คือ300คะแนน ถึงจะเลือก คณะในกสพท.ได้ คำถามก็คือเวลาเขาบอกอย่างเงี้ย O-NET ทุกวิชารวมกันต้องไม่ต่ำกว่า 60% อย่างเงี้ยหรือ300คะแนนเนี่ยจาก500คะแนนถูกไหมครับ5วิชาเต็ม100 500คะแนน ถ้ามีวิชาหนึ่งน้องได้59มีวิชาเดียวนะครับได้59ยังเลือกกสพท.ได้อยู่ไหมครับ คำตอบก็คือ ได้อยู่เพราะอะไรครับ O-NET อ่ะเขาบอกไว้ว่าแค่รวมกันน่ะ ให้ได้300คะแนนต่อให้น้องได้50วิชาใดวิชาหนึ่งแต่วิชาอื่นน้องได้80 90อย่างเงี้ยรวมกันแล้วบวกกันได้มากกว่า300อย่างเงี้ย ก็ยังเข้าเงื่อนไขก็ยังสามารถเลือกได้นะครับ แต่เงื่อนไขอีกข้อหนึ่งโหดกว่าครับก็คือไอ้7วิชาสามัญที่น้องสอบไปอะครับ เขาบอกไว้ว่าวิชาสามัญเฉลี่ยเนี่ยแต่ละวิชานะครับแต่ละวิชาจะต้องได้ไม่ต่ำกว่า 30% หมายความว่ายังไงหมายความว่าไอ้7วิชาที่น้องสอบไปสมมุติสายวิทย์นะมีอะไรบ้าง มีคณิตไทยสังคมอังกฤษฟิสิกส์เคมีชีวะถูกไหมครับ ถ้าเกิดน้องอยากจะเข้าหมออย่างเงี้ยถ้าเกิดน้องอยากจะเข้าหมอปรากฏว่ามีวิชาใดวิชาหนึ่งเช่นวิชาอังกฤษได้29คะแนนครับ วิชาอังกฤษวิชาเดียวนะวิชาอื่นน้องได้เกือบเต็มหมดเลยได้80 70 90อะไรก็แล้วแต่แต่เพอภาษาอังกฤษไม่เก่งอ่ะ ได้29คะแนน น้องเลือกวิชา ของกสพท.เลือกแพทย์เลือกทันตะอย่างนี้ไหมคำตอบก็คือ ไม่ได้นะครับน้องเลือกคณะทางแพทย์อะไรไม่ได้เลยถ้าเกิดน้องได้วิชาเดียวแค่29คะแนน น้องอย่านึกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ เคยมีลูกศิษย์พี่ที่แบบว่า สอบได้ประมาณนี้มาแล้วก็คือได้อังกฤษ29คะแนนปรากฏว่าก็คือเสียโอกาสไปเลยก็คือไม่สามารถเลือกคณะของโครงการกสพท.ได้เลยแต่นะครับไอ้รอบที่เป็นรับตรงร่วมกันเนี่ยน้องยังสามารถเลือกคณะอื่นๆที่ไม่ใช่กสพท.ได้อยู่นะครับไอ้2หัวข้อนี้เป็นเงื่อนไขของกสพท.เฉยๆนะครับ ลืมไปนิดนึงนะครับไอ O-NET 5วิชาเฉลี่ยเนี่ยที่ไม่ต่ำกว่า 60% เนี่ย คือขอแค่ผ่าน300คะแนนนะครับแต่ไม่คิดคะแนนนะครับ คือเขาเหมือนเป็นเงื่อนไขขั้นต่ำว่าคนที่จะสมัครกสพท.ได้เนี่ยจะต้องได้มากกว่า 60% แต่ไม่เอามาคิดคะแนน ยากไหมครับ ค่อนข้างคือมันไม่ถึงกับยากมากนะครับแต่ก็ต้องเตรียมตัวพอสมควรนะครับ ทีนี้มาดู TCAS รอบที่4ครับ รอบที่เป็น admission นะครับเราเรียกว่ารอบ admission ตรงเนอะ เริ่มสมัครสอบ9ถึง20พฤษภาเราจะเห็นได้ว่าวันที่เริ่มสมัครสอบเนี่ย ยังเป็นช่วงที่อะไรอยู่ ยังเป็นช่วงสอบสัมภาษณ์ของรอบที่ 3 อยู่เลยถูกไหมครับแต่เราสามารถสมัครสอบไปก่อนได้ เสร็จแล้วนะครับประกาศผลวันที่ 29 พฤษภาครับ เหมือนกันเลยรอบที่4เนี่ยประกาศผล 29 พฤษภาก็คือประกาศผลสำหรับผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็สอบสัมภาษณ์วันที่ 1-5 มิถุนารอบที่ 4 เหมือนกับรอบที่ 3 ตรงที่ว่าอะไรครับไม่ต้องยืนยันสิทธิ์นะครับมันถูกยืนยันสิทธิ์โดยอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดน้องได้แล้วนะครับอยากจะสละสิทธิ์นะครับน้องต้องกดสละสิทธิ์ ภายในวันที่ 7-8 มิถุนา ซึ่งปกติแล้วนะครับรอบนี้จะไม่มีใครสละสิทธิ์แล้วเพราะว่าอะไรหลังจากรอบที่ 4 เหลืออะไร เหลือรอบที่ 5 แล้วถูกไหมครับรอบที่ 5 เป็นรอบสุดท้ายก็คือเก็บตกถูกไหมครับ ปกติก็จะไม่มีใครสละสิทธิ์ทีนี้ครับไอ้รอบที่4เนี่ยนะครับมันต่างจากรอบที่ 3 ตรงไหนนะครับรอบที่4เนี่ยส่วนใหญ่คณะต่างๆเนี่ยจะไม่ใช้วิชาสามัญอาจจะมีบางคณะใช้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย จะใช้ GAT PAT นะครับเป็นน้ำหนักหลักเลยประมาณ 50% ตัวเลขที่เขียนอยู่บนสไลด์นี่คือ เป็นตัวอย่างนะครับ GAT PAT ใช้ GAT PAT เนี่ย 50% นะครับแล้วใช้ O-NET เนี่ย มาคิดเป็นน้ำหนัก 30% ครับแล้วก็ GPAX จะเห็นได้ว่ารอบที่4เนี่ยต้องใช้เกรดด้วยเนาะ GPAX 6 เทอมเนาะของม.4 ม.5 ม.6 คิดน้ำหนักประมาณ 20% โดยประมาณนะครับแต่ละคณะไม่เหมือนกันอันนี้พี่เอามาเป็นตัวอย่างเฉย แล้วก็รอบที่4เนี่ยเลือกได้กี่อันดับครับ เลือกได้แค่4อันดับนะครับไม่เหมือนรอบ3เนอะรอบ3เลือกได้6นะครับรอบที่4เนี่ยเลือกได้4อันดับแต่เหมือนกันครับต้องเรียงอันดับเพราะว่าได้อันดับใดอันดับหนึ่งเพียงอันดับเดียวนะครับ ทีนี้นะครับการเลือก4อันดับเนี่ยนะครับเราไม่ได้สนใจตัวอันดับนะครับเราสนใจที่คะแนนเวลาเราจะได้เรียนหรือไม่ได้เรียนเนี่ยเราสนใจที่คะแนนต่ำสุดหมายความว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับคะแนนต่ำสุดของคนสุดท้าย ของคณะนั้น ยกตัวอย่างครับเช่นมีนายกกับนายขอเนี่ยต้องการจะเรียนคณะนิติศาสตร์มหาลัยแห่งหนึ่งนะครับนายกเนี่ยได้ 23,000 คะแนนนะครับ นายกเนี่ยได้ 23,000 คะแนนแต่เลือกคณะนิติศาสตร์อันนี้เป็นอันดับ4นะครับเลือกคณะนิติศาสตร์เป็นอันดับ4นายขอเนี่ยนะครับอยากจะเรียนคณะนิติศาสตร์ม.นี้เหมือนกันนะครับ ก็เลือกเป็นอันดับหนึ่งเลยอยากจะเรียนมากอยากจะเรียนคณะนี้มากเลยเลือกเป็นอันดับหนึ่งแต่ได้ 22,000 คะแนน ถ้าสมมุติมีมหาลัยเนี่ยเขามีที่นั่งอยู่ที่นั่งเดียวเป็นที่สุดท้ายแล้วคือคนอื่นเขาติดไปหมดแล้ว แต่ต้องการรับระหว่างนายกกับนายขอเนอะย้ำอีกทีเนอะนายกเนี่ยได้ 23,000 คะแนน แต่เลือกเป็นอันดับ4นะ นายขอซึ่งได้ 22,000 คะแนนแต่เลือกเป็นอันดับ1ใครได้เรียนครับ ในกอถูกไหมครับ สิ่งที่จะย้ำก็คือในกอเนี่ยทำไมถึงในกอถึงได้เรียนเพราะในกอเนี่ยได้คะแนนมากกว่าในขอทั้งที่ในกอเลือกเป็นอันดับ4เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกเรียงอันดับเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าอ๋อถ้าเกิดเราเลือกเรียนคณะเดียวกันเนี่ยคนที่เลือกอันดับ1จะได้เรียนนะครับมากกว่าอันดับ4ไม่ใช่ เพราะเวลาเขาเอามาเรียงเนี่ยเขาเอาชื่อมาเรียงพร้อมคะแนน เขาไม่ได้สนใจว่า มันอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่แล้วคำถามก็คืออ้าวแล้วทำไมเราถึงเรียงได้4อันดับล่ะอันนั้นคือมันเป็นตัวเลือกของเราว่าเราสามารถเลือกคณะได้4อันดับ โดยจะติดอันดับที่1ก่อนแต่ถ้าเกิดอันดับที่1หลุดก็จะมาอันดับที่2อันดับที่2หลุดก็จะมาอันดับที่3แล้วก็อันดับที่3หลุดก็จะมาอันดับที่4นะครับ โอเคนะพอเข้าใจนะพอเข้าใจในระบบ admission นะครับ ถัดไปครับ ถ้าเกิดสมมุติแล้วผ่านมา4รอบแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีใคร ติดนะครับก็จะเหลือรอบสุดท้ายแล้วก็คือ TCAS รอบที่5ซึ่งในปีนี้เนี่ยกล้าบอกได้เลยว่าทุกคนที่ เข้าสมัคร TCAS เนี่ยยังไงก็ได้เรียนแน่นอนเพียงว่าอยู่ที่ว่าได้เรียนที่ไหนนะครับเพราะว่ายังไงจำนวนที่นั่งในมหาลัยตอนนี้มันก็มากกว่าคนที่สมัครสอบในระบบ TCAS อยู่แล้วนะครับรอบที่5เนี่ยก็คือ30พฤษภาถึง5มิถุนายนนะครับสมัครสอบแล้วก็ประกาศผล12มิถุนายนนะครับ12มิถุนา แล้วก็14-15มิถุนาสละสิทธิ์ไม่รู้จะสละสิทธิ์ทำไมสละสิทธิ์ไปสอบปีหน้าหรือเปล่าไม่รู้ นะครับเพราะว่ายังไงแล้วมันรอบสุดท้ายแล้วอะมันไม่รู้สละสิทธิ์ไปตรงไหน นะครับ ทีนี้เนี่ย การเตรียมตัวสอบเนี่ย สิ่งที่พี่กำลังจะบอกนะครับระบบ TCAS เนี่ยมันเปรียบเสมือนว่าอะไร ถ้าเกิดให้พี่เปรียบเทียบนะมันเปรียบเสมือนคนที่สมัครสอบเนี่ยครับ มันเข้าไปอยู่ใน นึกภาพว่าเราเข้าไปอยู่ในขบวนรถไฟหรือรถไฟฟ้าเนี่ย ขบวนรถไฟแล้วกัน ทุกคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในขบวนรถไฟเดียวกันครับ ทุกคนเข้าไปอยู่ในขบวนรถไฟเดียวกัน แล้วขบวนรถไฟเนี้ยมันจะเดินทางไป ทั้งหมด5สถานี5สถานีก็คือ5รอบนะครับ ตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นออกจากสถานี ต้นทางเนี่ยทุกคนอยู่กันครบเลย แต่พอผ่านไปสถานีแรกเนี่ยที่เรียกว่า Portfolio เนี่ย ถ้าเกิดบางคนเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยสถานี Portfolio ประกาศผลเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครอยากจะลงเนี่ยลงได้เลยนะ ก็คือสมมติพอลงไปแล้วหมายความว่าการลงไปแล้วคืออะไรเรายืนยันสิทธิ์ไปแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะเรียน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีระยะเวลาก่อนประตูปิด เขาจะมีเวลาให้เราตัดสินใจนิดนึงว่าแบบจะลงสถานีนี้แน่นี้แน่หรือเปล่าถ้าเกิดลงแล้วถ้าเกิดประตูปิดแล้วว่า ขึ้นมาใหม่ไม่ได้แล้วนะถูกไหมครับคนที่ได้รอบแรกไปแล้วเนี่ย ขึ้นมาใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะสถานีแรกก็ปิดไป คนที่ลงไปแล้วไม่สามารถขึ้นรถไฟมาได้อีกแล้วนะครับ คนที่ยังไม่ลงก็เดินทางต่อไปไปยังไงรอบที่2นะไปยังรอบที่2ซึ่งรอบที่2เนี่ยเป็นโควต้าแต่ละมหาลัยเนี่ยก็อันนี้ก็แล้วแต่เป็นแต่ละมหาลัยเป็นคนรับตรงเองนะครับ ก็เหมือนกันพอประกาศผลแล้วทุกคนก็ มีเวลาสำหรับคนที่ติดนะ ก็จะได้พอประตูเปิดก็สามารถที่จะลงสถานีนี้ได้นะครับพอลงสถานีนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะมีเวลาตัดสินใจแป๊บหนึ่งว่าจะสละสิทธิ์หรือเปล่าถ้าเกิดไม่สละสิทธิ์ก็ลงไปเลยนะครับแล้วประตูก็ปิดนะครับสำหรับคนที่สละสิทธิ์คนที่สละสิทธิ์หมายความว่าไงก็คือเปลี่ยนใจเอ้ยกลับมาขึ้นขบวนใหม่เดี๋ยวไปสถานีที่3ไปสถานีที่4ดีกว่า ทีนี้ระหว่างก่อนที่จะไปสถานีที่3หรือสถานีที่4เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือนะครับก่อนที่จะไปถึง3กับ4เนาะเราจะต้องทดสอบบททดสอบ4สัปดาห์ติดนะครับเราต้องทดสอบ4สัปดาห์ติดเลย สอบอะไรบ้างอะสอบ O-NET GAT PAT วิชาเฉพาะแพทย์ แล้วก็วิชาสามัญนะครับสอบติดๆกันเลยนะครับ สิ่งที่พี่อยากจะเตือนนะครับระหว่างเราเดินทางในรถไฟเนี้ย ช่วงที่มันสอบ4สัปดาห์ติดๆกันอย่างเงี้ย สิ่งที่เป็นห่วงนะครับก็คือ ต้องระวังรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับ มีหลายๆ ครั้งมากเลยในการสอบหลายๆ ปีเนี่ย มีหลายๆคนนะครับที่สุขภาพร่างกายไม่พร้อมสอบก็คืออะไรไม่สบายบางคนก็เป็นหวัดบ้าง ปวดหัวอะไรแบบนี้ บางคนเป็นหนักกว่านั้นอีกโรคที่เป็นบ่อยมากที่สุดแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยแทบจะเป็นโรคระบาดเลยก็คือโรคของ ไข้เลือดออกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ป้องกันโรคไข้เลือดออกเนี่ยก็คือถ้าเกิดพูดภาษาชาวบ้านแบบตรงๆเลยก็คือก็อย่าให้ยุงมากัดเรานะครับ วิธีการที่ไม่ให้ยุงมากัดเรามันมี นอกจากทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงแล้วอย่างเงี้ย การใช้ยาจุดกันยุงหรือว่าเดี๋ยวนี้มันมีพวกแบบยาฉีดกันยุงที่แบบมันไม่ได้ฆ่ายุงอะครับแต่ว่ามันช่วยป้องกันไม่ให้ยุงมันมากัดเราเนี่ยเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นไข้เลือดออกนี่ไม่สนุกนะครับ เป็นไข้เลือดออกบางคนนี่ต้องไปนอนโรงพยาบาลเลยนะครับแล้วคิดดูสิว่าไอ้4สัปดาห์นั้นน่ะบางคนนอนโรงพยาบาลแต่เป็นอาทิตย์อ่ะ เราพลาดการสอบอะไรไปอย่างหนึ่งนี่คือระบบ TCAS สถานีที่3ที่4นี้จบเลยนะครับ คือบางคนไม่ได้ลงด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้พอเราสอบเสร็จเราสอบไปเสร็จแล้วครับมันประกาศผลช่วงก่อนที่จะถึงสถานีที่3สถานีที่4ถูกไหม ถามว่าตอนที่มันประกาศผลไปแล้วอ่ะ เราสอบไปแล้วเราได้ทำได้เต็มที่ครั้งเดียวถูกไหมครับมันไม่มีรอบ2ถูกไหมครับเราไม่มีสอบได้2รอบถูกไหม ทำได้เต็มที่แล้วอ่ะ ถ้าเกิดแบบผลมันออกมาไม่ดีอย่างเงี้ยเราทำอะไรได้ไหม ระหว่างที่เราอยู่บนรถไฟเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับก็คือเหมือนกับ ระหว่างที่กำลังเดินทางไปสถานีที่3อย่างเงี้ยเขาก็มีประกาศออกลำโพงครับว่าขอประกาศผล O-NET GAT PAT แล้วก็วิชาสามัญ เราได้อย่างมากสุดก็คืออะไรรับรู้คะแนนนะครับรับรู้คะแนนว่าได้เท่าไหร่ ทำอะไรก็ไม่ได้อยากจะกลับไปอยู่สถานีเดิมไปสอบใหม่ได้ไหมก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นรถไฟมันก็ดำเนินต่อไปครับรถไฟมันก็วิ่งต่อไป พอไปถึงสถานีที่3แต่คราวนี้สถานีที่3เนี่ยมีให้เลือก6ทางก็คือ6อันดับ แต่ว่าจะไปทางไหนอ่ะได้แค่อันดับเดียวนะ ก็คือให้เรียงมาเลยตามความชอบนะครับ แต่อย่างที่บอกนะต้องเรียงคะแนนด้วยนะครับแล้วก็ถ้าติดอันดับไหนก็ลงไปได้ คราวนี้ ไม่ต้องยืนยันสิทธิ์แล้วไม่ต้องกดยืนยันสิทธิ์ว่าแบบเอ้ยจะลงนะ คือถ้าเกิดติดปุ๊บอ่ะ ถือว่าได้ลงเลยแต่ ก็ยังมีโอกาสให้สละสิทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งเผื่อแบบใครบางคนแบบไม่ชอบสถานีที่3เนี่ยอยากจะมาต่อสถานีที่4ก็มีอยู่เยอะแยะนะครับที่แบบว่า คณะที่ได้สถานีที่3อ่ะหรือรอบที่3เนี่ยมันยัง ไม่โดนเท่าไหร่ก็แบบอ่ะขึ้นมาใหม่ แต่อย่าลืมนะครับทุกครั้งเนี่ยทุกครั้งอยากจะกลับขึ้นมาบนขบวนรถไฟต้องกดสละสิทธิ์นะครับถ้าเกิดเราเผลอไปยืนยันสิทธิ์ไว้ในรอบที่1รอบที่2เนอะส่วนรอบที่3เนี่ยยืนยันสิทธิ์อัตโนมัติ นะครับ แต่การสละสิทธิ์เนี่ยไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยสถานีที่1ก็ลงแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่สถานีที่2ก็ลงแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ ทำได้ไหม ไม่ได้นะครับบอกแล้วว่าการก้าวเท้าลงไปบนสถานีแล้วจะเปลี่ยนใจทำได้แค่รอบเดียว รอบใดรอบหนึ่งเท่านั้นคือใครทำตั้งแต่ต้นไปแล้วเนี่ยรอบถัดๆไปจะทำไม่ได้แล้วนะครับ ผ่านรอบที่3ไปก็จะติดๆกันเลยก็เป็นรอบที่4เนาะรอบที่4เนี่ยมีให้เลือกแค่4อันดับ รอบที่4เนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีใคร คนก้าวไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ต้องลงแล้วล่ะ เพราะรอบที่5เนี่ยจะแทบไม่เหลือ สถานีที่5เนี่ยไม่มีใครอยากจะไปแล้ว เพราะว่าก็จะเหลือที่นั่งที่ไม่ค่อยดีแล้ว สถานที่เที่ยวไม่เหมาะสมแล้ว นะครับ ก็อยากจะลงตั้งแต่สถานีที่4แล้วก็จะเลือกได้4อันดับเนอะก็เรียงลำดับเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นรอบที่4ก็เหมือนกันเนอะก็ลงไป แต่ยังมีโอกาสสละสิทธิ์ได้อยู่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่สละแล้วล่ะนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาในรอบที่4เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นนะครับเปรียบเทียบภาพรวมนะครับคนโดยทั่วไปนะครับที่ไม่ได้ยื่น portfolio หรือว่าไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรที่ตรงกับโควต้าเนี่ยนะครับหรือตรงกับหลักเกณฑ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาออกกันที่สถานีที่3สถานีที่4เนอะอันนี้คือภาพรวมนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะลงสถานีที่3กับสถานีที่4ซะเยอะนะครับแน่นอนถ้าเกิดอยากจะสบายใจ สถานีที่3ดีกว่า คืออย่างน้อยไม่กดดันตัวเองไม่กดดันตัวเองนะครับ ทีนี้ การเตรียมตัวอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากจะบอกว่านอกเหนือจากการอ่านหนังสือ นะครับนอกเหนือจากการอ่านหนังสือแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุด ของการเตรียมตัวสอบเนี่ยไม่ใช่การอ่านหนังสืออย่างเดียวนะครับ นั่นคือการลองเอาข้อสอบเก่ามาทำดูนะครับปัจจุบันเนี่ยน้องสามารถไปหาข้อสอบ GAT PAT หรือวิชาสามัญเนี่ยที่เป็นข้อสอบเก่าย้อนหลัง5ปี6ปีเนี่ย เยอะแยะมากมายนะครับในอินเทอร์เน็ต ลองไปหาใน Google ได้เลยนะครับการได้ลองทำข้อสอบเก่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นการลดความกดดันเวลาน้องต้องเจอข้อสอบจริงเนี่ย เวลาน้องต้องเจอข้อสอบจริงเนี่ยบางทีน้องตื่นเต้นนะครับ คือตอนอ่านหนังสือรู้สึกว่าเราทำได้เราเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยทำข้อสอบเลยอย่างเงี้ยบางทีเจอข้อสอบจริงแบบ อ่านแล้วไม่รู้เรื่อง มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำความคุ้นเคยกับข้อสอบเก่าเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ก็พี่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนนะครับในการเตรียมตัวสอบนะครับโดยเฉพาะน้องๆม.6 เนอะส่วนน้องๆม.5 หรือม.4 นะครับระบบ TCAS เนี่ยในปีถัดๆไปมันก็อาจจะมีเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะครับ มันอาจจะมีเงื่อนไขที่ไม่เหมือนปีนี้นะครับก็ไม่อยากให้น้องแบบว่า ต้องเตรียมตัวอย่างนี้ 100% นะครับเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะมาอัปเดตกันอีกว่าระบบ TCAS ปี 64 เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากปี 63 ยังไง นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามเนี่ยสามารถเขียนคอมเมนต์หรือ inbox มาถามได้เลยนะครับในเพจนะครับแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะทยอยตอบนะครับ ระหว่างนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามก็เขียนมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทยอยตอบคำถามดูนะครับเดี๋ยวลองให้ทีมงานได้รวบรวมคำถามก่อนนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในศุกร์หน้าครับ